สวัสดีครับ ขอบคุณลูกค้าบ้านถนนถั่วตำบลบุกสังอำเภอหนองกี่สุดหัวใจนะครับ วันนี้โอ้โหส่งที่นอนยางพาราแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับผมหกฟุตครับ แล้วก็ที่นอนแอนเนอร์ฮะครับผม นี่ฮะตู้เสื้อผ้าสวยๆครับ บ้านอาเฮียเจ๊สวยสวยมากเลยครับดูเศรษฐีฮะโอ้โหรถสองคัน สุดยอดแล้วสีบ้านนี่สวยเลยครับนี่ฮะ สวยคุณแม่ครับนั่งบรรยากาศอย่างดีเลยครับ <laughs> ครับผมนี่คุณแม่ครับครับผมคุณแม่กับคุณพ่อครับครับผม <laughs> ขออนุญาตรีวิวครับคุณแม่ฮะเซลฟี่รีวิวครับครับผมนี่ฮะที่นอนยางพาราครับ ตัวนี้โอ้โหยางพารา memory ครับดีที่สุด แล้วครับครับผม สำหรับการนอนฮะครับผม จะลุกไปเยี่ยวหรือว่าลุกไปเที่ยวอีกฝั่งหนึ่งไม่รู้สึกตัวแน่นอนครับครับผมแล้วก็ชุดโดเรมอนครับนี่ฮะสวยๆครับผม มีโปรโมชั่นสำหรับบ้านใหม่นะฮะนี่ฮะ ครับผมบ้านใหม่ทำเพิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ